สวัสดีครับท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับวันนี้จะมีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 ด้วยกันครับ
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 9
ต่อไปนี้เป็นพระบัญญัติกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงบัญชาให้สอนท่านเพื่อท่านจะได้ทำตามในแผ่นดินซึ่งท่านจะข้ามไปยึดครองนั้นเพื่อท่านจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยรักษากฎเกณฑ์และพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านและบุตรหลานของท่านตลอดชีวิตของท่านเพื่อว่าวันคืนของท่านจะยืนยาวโอ้คนอิสราเอลจงฟังและจงระวังที่จะทำตามเพื่อจะเป็นการดีต่อท่านและเพื่อท่านทั้งหลายจะทวียิ่งขึ้นในแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ดังที่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านได้ทรงสัญญากับท่าน โอ้คนอิสราเอลจงฟังเถิดพระยาเวห์พระยาเวห์เท่านั้นทรงเป็นพระเจ้าของเราท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจและสุดกำลังของท่านและจงให้ถ้อยคำเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่านและท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่านและจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านั้น เมื่อท่านนั่งอยู่ในบ้านเดินอยู่ตามทาง นอนลงหรือลุกขึ้น จงเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญ และคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์และจงเขียนถ้อยคำเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้านและที่ประตูของท่าน
พี่น้องที่รักครับพระธรรมในวันนี้นะครับเป็นพระธรรมที่หลายคนเนี่ย ตั้งใจแล้วก็ท่องแล้วก็จำได้เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในตั้งแต่ข้อ 7 จนถึงข้อ 9 ที่บอกว่าและท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่านจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านั้นเมื่อท่านนั่งอยู่ในบ้านเดินอยู่ตามทางนอนลงหรือลุกขึ้นเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญคาดไว้ที่หน้าผากเป็นสัญลักษณ์และเขียนไว้ที่เสาประตูบ้านและประตูของท่านประมาณนี้นะครับเนื้อหา ประมาณนี้นะครับเป็นพระคำที่เรามักจะท่องได้นะครับแล้วก็ใช้ในการที่จะสอนระวีเด็กๆในการที่จะหนุนน้ำใจเด็กๆให้ทำไมครับท่องจำพระคำของพระเจ้าใช่ไหมครับ แต่ในพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับยังมีความลึกซึ้งไปมากกว่านั้นนะครับ เหตุการณ์ตอนนี้เกิดขึ้นตอนที่โมเสสยังสื่อสารกับ ประชาชนอิสราเอลนะครับแล้วก็โมเสสบอกว่าบัญญัติเหล่านี้เป็นบัญญัติที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราใช้เป็น แผนที่ในการดำเนินชีวิตหลังจากที่เราเข้าไปที่แผ่นดินคานาอัน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแผ่นดินคานาอันเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแผ่นดินที่มีน้ำผึ้งและก็น้ำนมไหลบริบูรณ์คือ เต็มไปด้วยพระพรแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีสิ่งที่น่ากังวลและน่าเป็นห่วงนั่นก็คือคำสอนวิถีชีวิตและความเชื่อของคนในพื้นที่ซึ่งถ้าเกิดว่าคนอิสราเอลไม่ระมัดระวังนะครับพวกเขาจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งเหล่านั้นทันที ดังนั้นพระคำของพระเจ้าในวันนี้จึงมุ่งหมายให้กับเราเนี่ยเข้าใจถึงหลัก3ประการใหญ่ๆในการที่เราจะใช้พระคำของพระเจ้าในชีวิตของเรานั่นคือหลักของการเข้าใจใส่ใจและก็ฝังใจนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องอ่านพระคำของพระเจ้าทุกวันนะครับเพื่อเราจะได้เข้าใจพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าหลายๆครั้งพระคำของพระเจ้าบางตอนมีความลึกซึ้งและก็ยากมากต่อการเข้าใจนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงมีรายการ Living Life ใช่ไหมครับทำไมถึงมีรายการ อธิบายพระคัมภีร์หรือว่ามีหนังสืออธิบายพระคัมภีร์มากมายนั่นเพราะว่าพระคำของพระเจ้าบางตอนไม่ง่ายเลยนะครับและถ้าเกิดเราไม่ใช้เวลาของเรามากพอเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าใจข้อความอันลึกซึ้งในตอนนั้นๆได้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญประการที่1ก็คือเราต้องมีความเข้าใจและความเข้าใจเนี่ยเกิดขึ้นได้จากการอ่านและการท่องจำทำบ่อยๆแล้วก็ศึกษาถึงเบื้องหลังเบื้องลึกนะครับในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อเราจะเกิดความเข้าใจ ประการที่2นั่นก็คือการใส่ใจการใส่ใจก็คือการที่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นทำไมครับสำคัญพี่น้องใส่ใจอะไรบ้างครับ บางคนใส่ใจเวลาที่เราเล่นเกมใน Facebook ฟาร์มใช่ไหมฮะต้องไปรดน้ำทุกวันเลี้ยงไก่ผมก็เคยเห็นในเด็กๆนะครับมาถามว่าทำอะไรอยู่นึกว่าอ่านพระคัมภีร์นะฮะนึกว่าดูรายการ Living Life ไม่กำลังเล่นเกมฟาร์มอะไรให้อาหารไก่นะครับแล้วก็กำลังรดน้ำต้นไม้อะไรของเขานะครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นสำคัญนะครับบางคนก็รีบกุลีกุจอนะเพราะเขากินข้าวอย่างเร็วนะครับแล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยก็ไปรวมตัวกันบอกว่ามีอะไรเหรอมีเซลล์หรือเปล่าไม่ครับก็จัดปาร์ตี้กันนะฮะ <laughs> เล่นเกมนะครับก็ ในวัยของเด็กๆนะครับความใส่ใจของเขาก็อยู่ที่ความสนุกสนานแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็มีความเติบโตขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วหลายๆคนที่ดูรายการนี้อยู่ก็คงเป็น christian ที่อยากเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าจริงไหมครับเพราะนั้นความใส่ใจของเราก็คือการที่เราทุ่มเทเวลาของเรา คีย์ของมันคือเวลานะครับเวลาที่เราใส่ใจกับอะไรเราจะให้เวลากับสิ่งนั้น นะครับผู้ชายที่ชอบดูฟุตบอลโอ้พี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับตี 3ตี 4ตี 5เขาตื่นได้หมดแหละครับ ถ้าเขาใส่ใจ และเขายินดีทุ่มเทเวลาเต็มที่นัดกันมาดูบ้านเดียวกันนะครับสนุกสนานเฮเพราะว่าเขาใส่ใจ ผู้หญิงมีไหมฮะใส่ใจเรื่องอะไรฮะรู้สึกตอนนี้มีซีรีส์ดังๆเยอะใช่ไหมครับซีรีส์เกาหลีใต้เกาหลีเหนือเนี่ยนะครับที่เขาชอบดูกันเนี่ยนะครับก็เราใส่ใจแล้วบางคนใส่ใจมากๆนะครับขนาดว่า16ตอนนี้จบในคืนเดียวได้เนี่ยโอ้โหอัศจรรย์มากแต่เขาทำได้จริงๆนะครับเมื่อเรามีความใส่ใจกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะให้เวลากับสิ่งนั้นเสมอ เพราะดังนั้นพระเจ้าจึงบอกเราว่าไม่เพียงแต่เราเข้าใจนะครับคือมีความสามารถในการที่จะประยุกต์ใช้เข้าใจหลักการและเหตุผล แล้วก็ข้อความที่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์เหล่านี้ แต่เรายังต้องใส่ใจคือให้เวลาใคร่ครวญกับสิ่งเหล่านั้นด้วยว่า และเพราะอะไรล่ะพระเจ้าจึงตรัสเช่นนี้ เพราะอะไรพระเจ้าจึงอยากให้เราทำอย่างนั้น และเราจะทำสิ่งนั้นได้อย่างไร คือใช้เวลาของเราในการใคร่ครวญกับพระคำของพระเจ้า นั่นคือความใส่ใจ เหมือนที่โมเสสได้บอกกับเราว่าทำไมครับ ไม่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยสอนบุตรหลานของเรานะครับ แต่เรายังต้องทำไมครับ พูดถึงถ้อยคำเหล่านั้น ตอนที่เรานั่งอยู่ที่บ้าน เดินอยู่ตามทาง นอนลงหรือขึ้น คือพูดง่ายๆคือว่า ความหมายก็คือว่าพูดตลอดเวลา ให้พระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นวิถีชีวิตประจำวัน และไม่เพียงแต่นั้นนะครับ ยังให้เด็กๆท่องจำนะ เหมือนกับว่าผูกไว้ที่ข้อมือนะครับ คาดไว้ที่หน้าผากก็เหมือนกับคนที่เป็นลัทธิยิวเนี่ยเขาก็จะทำจริงๆนะ มีกลักพระคัมภีร์เนี่ยอยู่ตรงหน้าผากของเขาเลยนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกว่าให้เราอยู่กับพระคำตลอดเวลา นั่นคือเราใส่ใจและใช้เวลาอยู่กับพระคำของพระเจ้ามากที่สุดเท่าที่เราทำไมครับจะสามารถทำได้ และมันจะมีอิทธิพลเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ประการสุดท้ายนะครับ ก็คือการฝังใจคำว่าฝังใจนี่ไม่ได้หมายความว่าไปจดจำอดีตอันน่าขมขื่นนะครับ แต่ฝังใจในที่นี้กำลังหมายความว่าไม่เพียงแต่เราเข้าใจเราใส่ใจแล้วนะครับ แต่พระคำตอนนั้นจะฝังอยู่ในชีวิตของเรา ฝังอยู่ใน ลึกๆในใจของเรา และมันกลายเป็นอิทธิพลทางบวกกับชีวิตของเราในที่สุดนะครับ เราจะสามารถหยิบยกพระคำของพระเจ้ามาเป็นอาวุธ มาเป็นโล่ มาเป็นสิ่งที่เราแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ก็ต่อเมื่อทำไมครับ เรามีความเข้าใจในพระคำข้อนั้น เราใส่ใจในพระคำข้อนั้นมากพอ แล้วมันฝังลงไปในชีวิตของเราจนกลายเป็นเหมือน ตัวตนของเรา ไปแล้วนะครับ christian ที่สามารถรอดพ้นวิกฤตการณ์ในชีวิตต่างๆ ได้ สามารถมีการตัดสินใจที่ถูกต้องเกิดจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องต้องมีพระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิต แต่พี่น้องไม่ใช่แค่มีพระคัมภีร์หรือซื้อพระคัมภีร์เยอะๆไว้ที่บ้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่การมีพระคำในชีวิตนะครับ เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่พี่น้องมีพระคัมภีร์แล้ว พี่น้องทำไมครับ ต้องอ่าน นะครับ ต้องเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ดู living life นะครับ แล้วก็พี่น้องต้องทำไมครับ ใส่ใจใช้เวลากับมันใคร่ครวญกับมันไม่ให้มากพอ และมากไปกว่านั้น พี่น้องต้องฝังลงไปในใจของพี่น้อง ให้กลายเป็นวิถีชีวิตของเราให้ได้นะครับ ขอหนุนน้ำใจพี่น้องในวันนี้ที่เราทั้งหลายจะเข้าใจใส่ใจและฝังใจในพระคำของพระเจ้า เพื่อเป็นพรกับพวกเราในการดำเนินชีวิต ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าครับ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ของขวัญอันล้ำค่าของพระองค์คือที่พระองค์ทรงดลใจให้ผู้คนมากมายได้บันทึกพระบัญญัติของพระเจ้าไว้ตามน้ำพระทัยของพระองค์บัดนี้เราทุกๆคนมีพระคัมภีร์ที่สมบูรณ์ อยู่ในมือของเราแล้วขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดที่เราเองจะไม่เพียงวางไว้บนหิ้งวางไว้บนชั้นหนังสืออยู่ในกระเป๋าของเราแต่ว่าเราจะใช้เวลาเปิดหน้าหนังสือนั้นไม่ว่าจะผ่านพระคัมภีร์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแต่ขอให้เราใช้เวลาทำความเข้าใจใส่ใจใช้เวลากับสิ่งนั้นและฝังลงไปในใจของเราจนกลายเป็นวิถีชีวิตของเรากลายเป็น christian ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยขอพระเจ้าเมตตาให้เราได้รับสิ่งนั้นและทำสิ่งนั้นได้สำเร็จในชีวิตของเราด้วยเถิดอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องที่รักครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งติดตาม CGNTV ไทยที่จะมีพระคำและพระพรมาถึงพี่น้องทุกๆวันครับ